นี้ที่ได้มาคือของพรรคประชาชนค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมฮะ ผมแถลงเองแล้วกันนะครับ ก็คือวันนี้เรา ในนามพรรคร่วมรัฐบาลนะครับแล้วก็ได้มอบหมายให้พรรคเพื่อไทยนะครับเป็นแกนนำในการที่จะประสานติดต่อเพื่อจะพูดคุยในการจัดตั้งรัฐบาล วันนี้ก็มาด้วยกันในพรรคร่วมเราได้ปรึกษาหารือกันหมดแล้วในข้อสรุปที่เรานำเสนอนะครับแล้วก็ตัวแทนที่มาก็มีทั้งตัวแทนพรรคชาติไทยนะครับมีตัวแทนพรรค ประชาธิปัตย์นะครับมีตัวแทนพรรคประชาชาตินะครับแล้วก็มาในนามของทั้งหมดจริงๆก็ พรรครวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติ
ท่านป่วยแต่ท่านพร้อม ถ้ามีข้อสงสัยหรือข้ออะไรเขาสามารถจะซูมเข้ามาได้เพราะเขาผ่าตัดท
ฟันไอ้
ี่ฟัน
เหงือก
ที่เหงือกนะครับก็เราก็พร้อมกันมาข้อเสนอเราก็เป็นเอกภาพในการที่เสนอเราเห็นว่าการเมืองช่วงนี้มันเป็นช่วงวิกฤต แล้วก็มันเป็นเรื่องที่เราควรจะหาทางออกร่วมกันนะครับเราคุยกันแล้วเพราะนั้นพรรคร่วมรัฐบาลจึงได้มาพูดคุยกับพรรคประชาชนเนื่องจากพรรคประชาชนเป็นพรรคที่เสนอว่ามี ข้อเสนอที่สำคัญของพรรคประชาชนที่อยากจะเสนอหากว่าใครรับข้อเสนอได้เนี่ยเขาก็จะพิจารณาเพื่อจะนำมาตัดสินใจในการที่จะผลักดันให้ใครเป็นรัฐมนตรีเป็นคณะรัฐมนตรีนะครับ วันนี้พรรคร่วมทั้งหมดได้มานำเสนอได้มีการพูดคุยกันนะครับหัวใจสำคัญวันนี้ก็คือว่าในข้อเสนอของพรรคประชาชน เรารับหมดนะครับพร้อมที่จะปฏิบัติ ให้เป็นไปตามนั้นนะครับแล้วก็ ส่วนข้อเสนอที่เราเสนอเนี่ยก็ถือว่าเป็นให้ทางพรรคประชาชนได้รับทราบนะครับแล้วก็เราก็ได้คุยกันแล้วว่าเรื่องนี้จริงๆหลายๆเรื่องที่เราเสนอเนี่ยเป็นเรื่องที่ควรปฏิบัติในฐานะที่มันเป็นกระบวนการยุติธรรมเพราะสิ่งที่เราเสนอคือไม่ให้เข้าไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมคดีต่างๆทุกคดีที่มันมีอยู่ก็ขอให้มันดำเนินการไปทั้งหมดนะครับแล้วก็รายละเอียดเนี่ยทางพรรคประชาชนก็จะเอาไปพิจารณาเพราะว่าได้บอกเราว่ายังไม่ได้รับปากหรือตัดสินใจที่จะยกมือให้ใครเลยแล้วก็จะอยู่ที่คณะกรรมการซึ่งองคาพยพของพรรคเนี่ยมีหลายส่วนก็ต้องปรึกษาหารือและฟังหลายๆส่วนให้มากที่สุดนะครับเราก็ยอมรับเงื่อนไขที่ได้เพราะนั้นเข้าใจว่าวันจันทร์เขาจะมีการประชุมแล้วก็จะเป็นกระบวนการภายในพรรคประชาชนเองนะครับ สิ่งที่อยากจะเรียนวันนี้ก็คือ เราได้เสนอพูดคุยกันแล้วก็เห็นว่าถ้าจะจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาวาระสำคัญที่สุดขณะนี้เป็นวาระแห่งชาติคือการแก้ไขวิกฤตเรื่องรัฐธรรมนูญกับเรื่องกติกาที่อยากจะรีเซ็ตการเมืองใหม่ให้มีการเมืองที่สามารถมีประสิทธิภาพได้มากกว่านี้นะครับส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยยังเป็นกระบวนการในรายละเอียดที่ต้องขออนุญาตที่จะยังไม่พูดอะไรนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เราจะพูดกันทั้งสองฝ่ายนะครับแค่นี้นะครับโอเคนะครับ
เห็นที่พรรคเพื่อไทยก็มีการยื่นข้อเสนอเพิ่มด้วยค่ะเรื่อง
ไม่อาตะกี้อธิบายไปแล้วครับว่าข้อเสนอก็เพียงว่าเราเห็นว่าไม่ได้เป็นปัญหาต่อข้อสรุปที่เราสรุปไปขั้นต้นแล้วว่าเรายอมรับทั้งหมดนะครับอันนี้ไม่ได้ขัดกันแต่ว่า ก็ข้อตรงนั้นเราโอเคแต่ข้อเสนอเราเนี่ยเสนอให้พิจารณาเท่านั้นเองถ้าจะทำหรือไม่ทำไม่มีผลต่อการที่จะร่วมกันในการร่วมกันสนับสนุนเรื่องการตั้งรัฐบาลนะครับก็ไม่มีปัญหา
การพูดคุยท่าทีน่าจะได้ผลตอบรับที่ดีไหมครับ
เป็นสัญญาณที่ดี
ก็เดี๋ยวให้รอทางพรรคประชาชนเขา
พรรคประชาชนมีติดใจอะไรไหมคะ
เรา ไปเลยครับ
มากันทั้งพรรคร่วมอย่างนี้เป็นการมีความหมายอะไรไหมคะ
เราจะยุบสภาให้
ความเป็นเอกภาพ
ก็คือ เรายินดีพร้อมยุบสภาไม่ว่าจะภายใน ไม่เกิน4 เดือน ตาม4 เดือนที่เขาเสนอแต่ว่าจะเร็วกว่านั้นเราก็ทำได้แต่ว่าทุกอย่างต้อง
ประชาชนบอกว่าจะไม่มาแก้ปัญหา
ครับ